ในขณะที่นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ทนายวันชัยสอนสิรินะครับโดยระบุว่ามีคนถามมาเยอะที่ผมเสนอให้สว ไม่ต้องโหวตเลือกนายกและแก้ไขรัฐธรรมนูญอีกหลายเรื่อง มีสัญญาณมาจากใครอย่างไรหรือไม่ก็ขอเฉลยเสียเลย ไม่ต้องอ้อมค้อม 1. สัญญาณที่ว่านั้นมาจากความสำนึกว่าเวลานี้มันไม่ใช่สถานการณ์แบบนั้น ในขณะนั้น มันเป็นสถานการณ์ที่เศรษฐกิจสังคมและการเมืองต้องเปลี่ยนแปลง แม้แต่รัฐธรรมนูญ ถึงคราวต้องเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับสถานการณ์และเหตุการณ์ไม่ควรแข็งขืนนี่คือสัญญาณจากความสำนึก 2. สัญญาณนั้นมาจากประชาชนต้องยอมรับว่าขณะนี้มีเสียงเรียกร้องมามากทั้งในสภาและนอกสภา แม้ว่ารัฐบาลอยู่ด้วยเสียงส่วนใหญ่ในสภาแต่ในความเป็นจริงก็ล้มมาจากเสียงส่วนใหญ่นอกสภา ขณะนี้เสียงนอกสภากำลังกระหึ่มกระพือโหมแรงเข้ามาประชิดติดรั้วสภา สัญญาณแห่งความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงมันมาเร็วเกินคาดและเร็วมาก ที่เราต้องยอมรับความเป็นจริงแห่งประชาธิปไตย จะเป็นแบบผสมผสานอย่างที่เป็นอยู่เช่นทุกวันนี้คงไม่ได้ คงต้องยอมรับความเป็นจริงว่าต้องรีบส่งต่อประชาธิปไตย ทั้งความเป็นจริงรัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่ก็ด้วยเสียงของสภาผู้แทนราษฎรเป็นส่วนใหญ่ สัญญาณที่4ครับเวลามันไล่ล่าเราเข้ามาทุกที มันหมดเวลาที่เราจะมาขัดแย้งกันแล้ว ดังนั้น ไม่ควรที่จะไปยื้อแล้วก็รั้งอำนาจไว้ที่ตัวสวครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ